พระนางผุสดี พระนางผุสดีเป็นตัวละครสำคัญ อยู่ในวรรณคดีเรื่องร่ายยาว มหาเวสสันดรชาดก เดิมเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าพันธุมราช ชื่อสุธรรมา ต่อมาได้บังเกิดเป็นอัครมเหสี ของสมเด็จพระอมรินทราธิราช ชื่อผุสดี เมื่อจุติจากสวรรค์ ได้ถือกำเนิดเป็นพระราชธิดา ของพระเจ้ามัทราช ครั้นเจริญวัยก็ได้อภิเษกสมรส เป็นอัครมเหสีของพระเจ้ากรุงสยชัย และเป็นพระมารดาของพระเวสสันดร พระนางผุสดีธิดากษัตริย์มัทราช มเหสีของพระเจ้ากรุงสยชัยแห่งกรุงศรีพีราช และทรงเป็นพระมารดาของพระเวสสันดร เมื่อครั้งเสวยพระชาติเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าพันธุมราช แห่งพันธุมดีนคร ทรงได้รับพระราชทานแก่นจันแดงจากพระราชบิดา จึงได้นำไปใส่พระอบทอง และถวายแด่พระวิปัสสิสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งอธิษฐานว่า ขอให้ได้เป็นพุทธมารดาในอนาคต ด้วยกุศลผลบุญนี้ทำให้พระนางได้ไปบังเกิดบนสวรรค์ เป็นพระมเหสีของพระอินทร์ และได้รับพระราชทานพร10 ประการ จากพระอินทร์ด้วย พระนางผุสดีมีอุปนิสัยรักสวยรักงาม เช่นพรที่ขอจากพระอินทร์ ส่วนมากก็จะยึดติดอยู่กับรูปกายภายนอก เช่น ขอให้ดวงเนตรทั้งสองมีสีดำ ประดุจดวงตาลูกเนื้อทราย ขอให้มีพระขนงเขียวดุจสร้อยคอนกยูง ขออย่าให้มีพระครรภ์ปรากฏนูนดั่งสตรีสามัญ ขออย่าให้พระถันทั้งคู่ดำในเวลาทรงครรภ์ และเมื่อประสูติแล้ว ขออย่าให้หย่อนยาน ขอให้เส้นพระเกศเป็นมันดุจสีปีกแมลงค่อมทอง และขอให้พระชวีละเอียดดุจดั่งทองคำธรรมชาติ ส่วนในข้อที่แสดงว่า พระนางเป็นผู้มีความเมตตากรุณาก็คือ ได้ขอพระราชทานพรให้ทรงมีอำนาจ ปลดปล่อยนักโทษประหารชีวิตให้พ้นโทษ และในข้อที่แสดงความยึดมั่นในตำแหน่งฐานะ ก็คือขอให้ได้ประทับในปราสาทพระเจ้าศรีพีราช ในฐานะพระราชมารดาทรงเป็นแม่ที่รักลูก ห่วงใยลูก เมื่อลูกมีปัญหาก็รีบหาทางช่วยเหลือ แก้ไข ในฐานะของผู้ปกครองประเทศ ก็จะออกเดินทางไปเยี่ยมเยือน ดูแลทุกสุขของประชาชน และประทานเงินทองให้แก่ราษฎร ส่วนในฐานะของพระอัครมเหสี ก็สามารถเป็นที่ปรึกษาของพระเจ้ากรุงไสยชัยได้เป็นอย่างดี พระนางผุสดีกลับชาติมาเกิด เป็นพระนางสิริมหามายา พระพุทธมารดาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเอง และสำหรับในเรื่องของการขอพร10ประการของพระนางผุสดีนั้น อยู่ในเรื่องเวสสันดรชาดกตอนที่2 เรื่องมีอยู่ว่า ในที่สุดแห่งกัปที่ 91 นับแต่ภัทรกัปนี้ พระบรมศาสดา พระนามว่าวิปัสสี เสด็จอุบัติขึ้นในโลก พระองค์ทรงประทับอยู่ณ เขตมฤคทายวัน ในพันธุมดีนคร ทรงมีพระราชา พระนามว่าพันธุมราช เป็นพุทธอุปถาก สมัยนั้นมีพระราชาพระองค์หนึ่ง ส่งสุวรรณมาลา ราคา 100,000 กหาปณะ กับแก่นจันทร์อันมีค่ามาก มาถวายแด่พระเจ้าพันธุมราช พระเจ้าพันธุมราชมีพระราชธิดาสองพระองค์ ซึ่งได้ประทานแก่นจันทร์แก่พระธิดาองค์ใหญ่ และสุวรรณมาลา แก่พระธิดาองค์เล็ก ราชธิดาทั้งสองเป็นคนฉลาด แทนที่จะนำไปประดับประดาเหมือนสตรีทั่วไป กลับคิดจะนำเครื่องประดับนั้นไปบูชาพระบรมศาสดา พระธิดาองค์ใหญ่ได้บดแก่นจันทร์จนละเอียดเป็นจุล และบรรจุในผอบทองคำ ราชธิดาองค์เล็กให้ทำสุวรรณมาลา เป็นมาลาปิดทรวงอก บรรจุผอบทองคำ จากนั้นพากันถือดอกไม้ ของหอม เสด็จไปสู่วิหาร พร้อมกับบริวาร พระธิดาองค์โตได้ทำการบูชาพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า ซึ่งมีวรรณะดั่งทองคำ ด้วยจุลแก่นจันทร์ อีกทั้งทรงโปรยจุลแก่นจันทร์ที่เหลือในพระคันธกุฎี ทำให้มีกลิ่นหอมไปทั่วอาราม ขณะที่พระธิดาองค์โต กำลังพิจารณาพระวรกายของพระพุทธเจ้า พระนางก็หวนระลึกถึงหญิงผู้เป็นมารดาของพระพุทธเจ้าว่า ต้องเป็นหญิงงามและได้ลักษณะเบญจกัลยาณียิ่งกว่าหญิงใดๆในโลก จึงมีบุญได้เป็นพระพุทธมารดาของบุคคลผู้เลิศ เมื่อดำริเช่นนั้น แม้จะไม่เคยเห็นพระมารดาของพระพุทธเจ้ามาก่อน แต่พระนางก็เชื่อมั่นว่า พระพุทธมารดาต้องเป็นยอดแห่งอิตถีรัตนะ จึงตั้งความปรารถนาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ด้วยบุญ ที่หม่อมฉัน ได้บูชาพระองค์ด้วยจุลแห่งแก่นจันทน์นี้ ขอให้หม่อมฉัน ได้เป็นพุทธมารดา ผู้เช่นพระมารดาของพระองค์ในอนาคตกาลด้วยเถิด ส่วนราชธิดาองค์เล็ก บูชาพระสรีระของพระทศพล ด้วยสุวรรณมาลา ซึ่งทำเป็นอาภรณ์เครื่องปิดทรวงได้ตั้งปรารถนาว่า ขอเครื่องประดับนี้จงอย่าหายไปจากสรีระของข้าพระพุทธเจ้าจนตราบเท่าบรรลุพระอรหันต์ พระบรมศาสดา ทรงทำการอนุโมทนาแก่ราชธิดาทั้งสองนั้นว่า เธอทั้งสองได้ประดิษฐานการบูชาอันใดแก่เราในภพนี้ วิบากแห่งการบูชานั้น จงสำเร็จ แก่เธอทั้งสอง ตามความปรารถนา ที่ตั้งไว้ อย่างดีแล้วเถิด ราชธิดาทั้งสองเมื่อได้ฟังพุทธพยากรณ์เช่นนั้น ก็บังเกิดมหาปิติท่วมท้น ต่างตั้งใจสั่งสมบุญ อย่างเต็มที่เรื่อยมา ครั้นเคลื่อนจากมนุษยโลกได้ไปบังเกิดในเทวโลก จะกี่ภพ กี่ชาติ ราชกุมารีองค์เล็กนั้น ก็เป็นผู้พรั่งพร้อมไปด้วยเครื่องประดับกายที่สวยสด งดงาม เป็นที่ดึงดูดตาดึงดูดใจของผู้ได้พบเห็นยิ่งนัก โดยเฉพาะเมื่อเป็นเทพธิดา เครื่องประดับอันวิจิตรก็ติดกายนางตลอดเวลา ครั้นมาในสมัยของพระทศพล พระนามว่ากัสสปะ พระนางได้เกิดเป็นราชธิดาของพระราชา พระนามว่ากิกิ เมื่อเติบโตอายุได้16 ชันษา เพียงได้ฟังภัตตานุโมทนาครั้งแรก จากพระตถาคตเจ้าเท่านั้น พระนางก็ตั้งอยู่ในโสตาปัตติผล ครั้นฟังครั้งที่สอง ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ จึงออกผนวดเป็นภิกษุณี เพื่อประพฤติดี พรหมจรรย์ จนตลอดอายุขัย จากนั้นก็ปรินิพพาน ฝ่ายพระธิดาองค์ใหญ่ ครั้นเคลื่อนจากเทวโลก ได้ท่องเที่ยวอยู่ในมนุษย์โลก พร้อมกับสร้างบารมี เพื่อปรารถนาเป็นพระมารดาของพระพุทธเจ้า พระนางท่องเที่ยวอยู่ในสองภพภูมิเป็นเวลายาวนาน มาพบชาตินี้ พระนางได้เป็นพุทธมารดา มีพระนามว่า มหามายาเทวี สมดั่งความปรารถนาทุกประการ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า แรงอธิษฐานนี้สำคัญมาก เพราะนอกจากอธิษฐานแล้ว ก็ต้องหมั่นสั่งสมบุญเสมอ เพราะเมื่อบุญบารมีเต็มเปี่ยม สิ่งที่อธิษฐานไว้ย่อมจะสำเร็จเป็นอัศจรรย์ ตอนนี้นะคะ ก็มาศึกษาย้อนกลับไปเมื่อ3ชาติที่แล้ว ของพระนางสิริมหามายาว่า ชาติที่แล้ว พระนางเสวยทิพยสมบัติ อยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต ถอยไปอีกหนึ่งชาติ ได้เป็นอัครมเหสีของพระเจ้าสัญชัยในกรุงเชตุดร พระนามว่าผุสดี ซึ่งก็คือมารดาของพระเวสสันดรโพธิสัตว์นั่นเอง ถอยหลังก่อนหน้านั้นไปอีกหนึ่งชาติ พระนางได้เกิดเป็นอัครมเหสีของท้าวสักกะเทวราช เสวยทิพยสมบัติอยู่เป็นเวลายาวนาน ก่อนจะจุติมาสร้างบารมีต่อ บุพนิมิต5ประการที่ได้เกิดขึ้นกับพระนาง ท้าวสักกะเทวราช รู้ว่านางจะจุติแล้ว เพียงแต่พระนางยังไม่รู้ จึงพาพระนางไปชมสวนนันทวันอุทยาน พร้อมด้วยเทพบุตร เทพธิดามากมาย ที่มาคอยห้อมล้อม ท้าวสักกะก็ตรัสขึ้นว่า แน่ นางผุสดีผู้เจริญ เราจะให้พร10ประการแก่เธอ เธอจงรับพร10ประการ ตามความปรารถนาเถิด ผุสดีเทพกัญญาไม่รู้ว่า ตนจะต้องจุติเป็นธรรมดา จึงทูลถามว่า ข้าแต่เทวราช ข้าพระบาทขอนอบน้อมแด่พระองค์ ข้าพระบาทได้ทำบาปกรรมอะไรไว้หรือ ฝ่าพระบาทจึงให้ข้าพระบาทจุติจากทิพยสถานที่น่ารื่นรม ดุจลมพัดต้นไม้ใหญ่ให้หักไป ท้าวสักกะเทวราชรู้ว่า นางเป็นผู้ประมาท จึงได้ตรัสว่า เธอมิได้ทำบาปกรรมไว้ และเธอไม่เป็นที่รักของเราก็หาไม่ แต่บุญของเธอสิ้นแล้ว เพราะฉะนั้นความตายใกล้เธอเข้ามาทุกขณะ เธอจักต้องพลัดพรากจากไป จงเลือกรับพร10ประการ จากเราผู้จะให้ณบัดนี้เถิด ผุสดีเทพกัญญา ได้สดับคำท้าวสักกะเทวราช รู้ว่าตนจะต้องจุติแน่นอน จึงทูลขอพรว่า ข้าแต่เทวราช ถ้าพระองค์จะประทานพรแก่ข้าพระบาทไซ ข้อที่หนึ่ง ขอให้ข้าพระบาท พึงได้เป็นอัครมเหสีของพระเจ้าแผ่นดินในกรุงศรีพี ข้อที่สอง ข้าพระบาทพึงเป็นผู้มีจักษุดำ เหมือนตาลูกมฤคีซึ่งมีดวงตาดำ ข้อที่สาม พึงมีขนคิ้วดำ ข้อที่สี่ พึงเกิดในพระราชนิเวศนั้นโดยนามเดิมว่าผุสดี ข้อที่ห้า พึงได้พระราชโอรส ผู้ให้สิ่งอันเลิศ ประกอบความเกื้อกูลแก่ยาจก ไม่ตระหนี่เป็นผู้ที่พระราชาทุกประเทศบูชา มีเกียรติ มียศ ข้อที่หก เมื่อข้าพระบาททรงครรภ์ขอให้อุทรราบเรียบ ข้อที่เจ็ด ถันทั้งคู่ของข้าพระบาทอย่าพึงหย่อนยานพึงเป็นปกติตราบกระทั่งชรา ข้อที่แปด แม้แก่ง่อมแล้วอย่าได้มีผมงอก ข้อที่เก้า ขอให้มีผิวพรรณละเอียด ละอองธุลีอย่าได้ติดในกายได้ และประการสุดท้ายคือขอให้ข้าพระบาทสามารถปล่อยนักโทษประหารได้ เมื่อท้าวสักกะเทวราช ได้สดับพร10ประการที่นางปรารถนาทรงพิจารณาด้วยทิพยจักษุ เห็นว่าเป็นไปได้ ไม่เหลือวิสัยที่จะทำความปรารถนาของนางให้สำเร็จ จึงตรัสประทานพรและอนุโมทนากับนางด้วย ที่จะได้ลงไป สร้างบารมีในโลกมนุษย์ ค่ะแล้วก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของพระนางผุสดี พระมารดาของพระเวสสันดร อย่าลืมนะคะถ้าใครชื่นชอบธรรมะเลดี้สตรีในพระไตรปิฎกในสมัยพุทธกาลก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไป แล้วก็พบกันใหม่นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ